สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการนะครับทุกท่านครับ ทีนี้
สวัสดีครับ
วันนี้ครับวันที่1มกรานะครับ 2565นะครับ ผมจะมา พูดถึงเรื่องการทำกุศลการทำบุญนะครับ ปกติแล้วเนี่ยครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเขียนกันเลยดีกว่า ปกติแล้วเนี่ยเราสร้างกุศลด้วยการทำ หนึ่งก็คือง่ายการสร้างกุศลที่ง่ายที่สุดก็คือการทำทาน การทำทานนะครับ แล้วก็ต่อมาคือการ รักษาศีล รักษาศีลนะครับรักษาศีล รักษาศีล กุศลตัวที่3นะครับต่อมาพอเรารักษาศีลแล้วเราก็เริ่ม ทำสมาธินะครับทำสมาธิ ทำสมาธิ ผมวงเล็บด้วยนะครับว่าฌาน ทำสมาธิฌาน พอเราเริ่มทำ สมาธิฌานแบบตัวต่อไปที่เราได้มาก็คือการเจริญปัญญานะครับ ปัญญา โอเค วันนี้ครับ ผมจะมาพูดถึงการทำ ทาน ผมมาพูดถึงการทำทานอย่างเดียว การทำทานอย่างเดียวนะครับตัวนี้ การรักษาศีลนะครับ คนในกลุ่มทุกท่านนะครับ ก็ได้เรียนอิติวุตกะไปแล้ว ได้เรียน ว่าความสำคัญของศีลห้าไปแล้วว่าเป็นยังไง ก็ เราก็รู้อยู่แล้วว่ารักษาศีลยังไงเนี่ยเราก็จะไม่พูดถึงนะครับทุกท่านรู้อยู่แล้ว ทุกท่านรู้แล้วส่วนการทำสมาธิฌานนะครับทุกท่านก็เข้ามาเรียนกับในกลุ่มนะครับเรามีระดับต้นระดับกลางระดับสูง ก็ไว้เรียนกันในกลุ่มอยู่แล้วก็จะไม่พูดถึงนะครับ ส่วน การเจริญปัญญานะครับก็ต้อง ได้1 2 3มาก่อนนะครับเราถึงจะรู้ว่าการเจริญปัญญานะครับเราจะทำกันยังไงครับตรงนี้ก็ไม่พูดถึงนะครับ ผมจะมาพูดถึงแค่1เฉพาะการทำทาน การทำทานซึ่ง ทุกท่านสามารถทำได้ทุกคนสามารถทำได้ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็น ท่านที่ ฝึกสมาธิหรืออยู่ในกลุ่มเดียวท่านที่ ไม่ได้ฝึกสมาธินะครับก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ครับทำได้ทุกคนเลยครับ ทุกคน ทุกคนเลยครับ การทำทานก็คือเราให้ทานนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเอา ลำดับขั้นของการทำทานมาให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ลำดับขั้นของการทำทาน โอ้นะครับผมเปิดเอกสารก่อน ลำดับขั้นการให้ทาน ลำดับขั้นของการให้ทานนี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมแชร์ก่อนนะครับ ลำดับขั้นของให้ทาน โอเคเรามาพูดถึงลำดับขั้นของการให้ทานอีกครั้งนะครับ สมมุติว่า นะครับท่านเห็นหน้าจอถูกไหมครับนี่สมมุติว่าเรา ทำทานกับ เราเป็นบุคคล ปกติครับ สมมุติว่าเราเป็นบุคคลปกตินะครับบุคคลปกติเป็นไงครับก็ พูดง่ายครับคือ ทุศีลครับ ง่ายสุดเลยครับคือทุศีล คนปกติทั่วไปครับ ทุศีลครับ เราจะอยู่ตรงนี้ครับ เราจะอยู่ตรงนี้ ผมดาวไว้กัน เราจะอยู่ตรงนี้ครับ เราจะอยู่ระดับเดียวกับคนทุศีลนะครับ ถ้าเราให้ทานนะครับ ให้ทานกับ ผู้ทุศีล ถ้าเราให้ทานกับผู้ทุศีลนะครับ ระดับเดียวกับเรานะครับระดับเดียวกับเรา เราจะได้ อานิสงส์ครับ1เท่าครับ1เท่า เราจะได้อานิสงส์1เท่านะครับ ถ้าเราให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานนะครับ อานิสงส์ที่เราจะได้ครับ จะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ 0.5 0.5 นะครับ 0.5 ถ้าเราให้ทานกับ ผู้ที่มีศีลห้า อานิสงส์ที่จะได้ครับคือคูณ2นะครับ คูณ2ถ้าเราให้ทานกับ ผู้ที่รักษาศีลแปด รักษาศีลแปดนะครับ อานิสงส์ที่เราจะได้ครับคือ4เท่า4เท่านะครับ ถ้าเราให้ทานกับผู้มีศีล10ก็คือใครครับคือสามเณรนะครับเราอานิสงส์ที่เราจะได้ครับก็คือ8เท่า ไม่ว่าจะเป็นทานอะไร ก็แล้วแต่นะครับอานิสงส์ที่มันจะได้มันจะเพิ่มนะครับอันนี้ที่ ตัวตั้งเราคือคนทุศีลนะครับตัวตั้งเราคือคนทุศีล นี้ให้ทานกับผู้ที่มีศีล227ก็คือศีลปฏิโมกข์คือพระสงฆ์นั่นเองครับ ก็จะได้อานิสงส์16เท่านะครับ16เท่าทีนี้ให้ทานกับ เลื่อนขึ้นมาอีกครับให้ทานกับผู้ที่ได้ฌานนะครับให้ทานกับผู้ที่ได้ฌานนะครับอานิสงส์ก็คูณไปอีกเป็นได้32เท่า ต่อไปนะครับครึ่งข้างบนไปในหายากนะครับ ให้ทานกับพระโสดาบันนะครับเดี๋ยวผมคูณไปเลยนะครับ64เท่าให้ทานพระกับพระสกิตาคามีคือ928นะครับ128ให้ทานกับพระอนาคามีคือ256นะครับให้ทานกับ พระอรหันต์นะครับอานิสงส์ที่จะได้คือก็512นะครับให้ทานกับพระปัจเจกครับอานิสงส์ที่จะได้ก็คือ1024ครับ ให้ทานกับพระพุทธเจ้านะครับอานิสงส์ที่จะได้ครับกำลังมันแรงมากครับก็คือ2048 2048ครับเนี่ยครับคือทานสำหรับ เจาะจงตัวบุคคลเจาะจงตัวบุคคลนะครับ นี่ผมก็จะ ดาวกระจายไว้นะครับให้ทานสำหรับการเจาะจงตัวบุคคลนะครับเลื่อนขึ้นไปอีกนะครับ ให้ทาน เป็น แบบหมู่คณะนะครับนี่คือเป็นแบบหมู่คณะนะครับผมเปลี่ยนสีกันนะครับ ผมเปลี่ยนสีก่อนเป็น สี ส้มแล้วกันนะเห็นจะชัดไหมครับ นะครับผมก็ดาวไว้ให้ทานกับ เป็นแบบหมู่คณะนะครับเป็นแบบหมู่คณะนะครับ เนี่ยก็จะคูณไปอีกนะครับ ก็คือมากกว่า การให้ทานกับพระพุทธเจ้านะครับ อันนี้คือลำดับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่เอ็ม
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ
สวัสดีนะครับ ก็เนี่ยครับ ให้ทานที่เป็นสังฆทานครับ อานิสงส์ที่จะได้นะครับคือคูณเข้าไปอีกครับก็คือ 4,096นะครับ 4,096 4,096 96นะครับเนี่ยที่เราไปถวายสังฆทานกันนะครับ ถวายสังฆทาน ที่กล่าว ถวายสังฆทานที่วัดกันนะครับที่เราไปถวายสังฆทานนะครับ ถวายสังฆทานกรวดน้ำ อิมานิมะยังพันเตแล้วนะครับก็ กรวดน้ำให้พรกัน นั่นก็คือการถวายสังฆทานนะครับ การถวายสังฆทาน ให้ อานิสงส์นะครับให้อานิสงส์ 4,096 เท่านะครับ ก็คือ อานิสงส์มันจะคูณขึ้นนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ หรือ พูดถึงสังฆทานอีกนิดนึงครับหรือเวลาเราใส่บาตรครับหรือเวลาเราใส่บาตรเราใส่ตั้งแต่ พระตั้งแต่4รูปขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นสังฆทานนะครับตอนนี้ก็จะได้อานิสงส์มากนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ ต่อไปขึ้นเป็นวิหารทาน วิหารทานเช่นอะไรครับก็ เป็นพวกโบสถ์พวก สถาน โรงพยาบาล กุฏิหรืออะไร ที่เขาใช้กันเป็นสาธารณะนะครับเป็นสาธารณประโยชน์นะครับที่ผู้คนใช้ได้ทั่วไปนะครับไม่เจาะจงตัวบุคคลนะครับ ก็จะ ได้ อานิสงส์เพิ่มขึ้นไปเป็น 8,192 นะครับ 8,192 เท่านะครับ เนี่ยครับ 8,192 เท่านะครับ ทีนี้ ที่สูงกว่านั้นเป็นไงครับ ให้ธรรมะเป็นธรรมทานนะครับก็คือการมาสอนธรรมะนะครับการมาสอนธรรมะ การมาสอนธรรมะ ก็จะ ได้อานิสงส์นะครับ คูณขึ้นไปอีกครับเป็น 16,384 เท่านะครับ ส่วนขึ้นไปนะครับเป็นทานสูงสุดนะครับเป็น อภัยทานเป็นอภัยทานก็จะ ได้ทานสูงสุดนะครับโอเคอันนี้เราไม่พูดถึงครับเราพูดถึงทานที่เป็นวัตถุนะครับทานที่เป็นวัตถุทีนี้ เป็นไงครับปกติแล้วปีใหม่ เราก็ไปตักบาตร นะครับปีใหม่เราก็ไปตักบาตรผมเปลี่ยนสีก่อนนะครับ ปีใหม่เราก็ไปตักบาตรไป ทำทานถวายสังฆทานกัน เราอยู่ตรงไหนครับตักบาตรนะครับตักบาตร ตักบาตรอยู่ข้อนี้นะครับให้ทานกับคนมีศีล อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ทานคนมีศีลตักบาตรครับจะตักรูปเดียวหรือสองรูปก็ ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ไปถวายสังฆทานกันใช่ไหมครับเนี่ยครับเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับโอเคเราดูง่ายๆครับ เอาตรงนี้มาคูณกันเลยครับ ตรงนี้มาดูกันง่ายๆนะครับ ก็คือเรา ไปตักบาตรนะครับเราก็ได้ทานขึ้นมา16เท่าละ ปกตินะครับ16เท่า ปุ๊บ โอเคเราตักบาตรหลายรูปเลยเราตักบาตรหลายรูปเลยเป็นสังฆทานนะครับเป็นสังฆทาน ปุ๊บก็บวกเข้าไปนะครับ บวกเข้าไปนะ4 0 9 6เป็นเท่าไหร่ครับเป็น 4 1 เป็น4112นะครับ เนี่ยครับ กำลังทานของเวลาไป ถวายสังฆทานกับ พระภิกษุสงฆ์นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับปีใหม่ครับอันนี้คือ ปีใหม่นะครับผม อัดให้ทุกท่าน ได้รู้นะครับเนื้อนาบุญนะครับที่สำคัญคือเนื้อนาบุญ เนื้อนาบุญที่เราทำนะ ที่เราจะทำนะครับ แล้วยังไงต่อครับปกติ ทำบุญเสร็จตักบาตรเสร็จเป็นไงครับ เลี้ยงฉลอง เลี้ยง ไปกินนู่นกินนี่ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ครับ อันเนี้ยไม่เกี่ยวละ เป็นต่อไปเนี่ยครับเป็นทานที่ผมจะแนะนำทุกท่านให้ ทำเป็นทานแรกของปีครับซึ่งผมก็จะทำเป็นทานแรกของปีเช่นกันครับคืออะไรครับไปดูกันครับ เราไปดูกันนะครับเราดูหาเนื้อนาบุญกับ กลุ่มที่มีเนื้อนาบุญที่ดีแล้ว กำลังทานนะครับทำได้อานิสงส์สูงได้อานิสงส์ที่ดีนะครับ คืออะไรครับ ทราบไหมครับ แต่ผมแนะนำเลยครับเพราะว่าผมก็จะ แนะนำปุ๊บผมก็จะทำเลย ผมก็ทำเลยเหมือนกันถึงผมทำแล้วผมก็ทำนะครับ คืออะไรครับคือ นี่ครับ นี่ครับ ทานกับ ตรงนี้ครับทำทานกับตรงนี้ครับ ก็คือประกาศเรื่องทิปครั้งที่4นะครับประกาศเรื่องทิปครั้งที่4ทิปครั้งที่4นะครับเราไม่พูดถึงอะไรตรงนี้ครับก็คือ ทิปครั้งที่4มีอะไรบ้างครับเรากลับไปดูหน้าคนทำทานเมื่อกี้ครับ ทิปครั้งที่4ของกลุ่มนะครับ ของท่านที่ไม่กลุ่มถ้าเข้ามาฟัง YouTube แล้วสนใจก็ แล้วแต่นะศรัทธาเลยนะครับเรามาดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม ลบทิ้งกันนะครับอันนี้ผมลบทิ้งกันเรามาดูนะครับ ทานแรกที่ผมแนะนำเลยในปีนี้ ทานกับทิปครั้งที่4ครับ ทิปครั้งที่4ครับ เขาไปทำอะไรกันครับ เขาไป เอาแค่คนก่อนครับแค่คนก่อนง่ายๆก่อนครับ คนที่ไปทิปครั้ง4เป็นบุคคลที่ เป็นไงครับรักษาศีลถูกไหมครับ รักษาศีล เราจะได้ นี่ผม เป็นบุคคลที่เถิดผมลบของ อันนี้ก่อนครับเป็นบุคคลรักษาศีลนะครับ เป็นกลุ่มคนที่รักษาศีลนะครับ นี่ครับรักษาศีลห้านะครับ เราตรงนี้ละ รักษาศีลห้าได้มาแล้วครับ บางท่านรักษาศีลแปด นี่นะครับบางท่านรักษาศีลแปดเรายังไม่รู้นะครับแต่พื้นฐานนะครับคนในกลุ่มมันไม่ใช่คนทุศีลละ คนที่ไปทิพย์นะครับ ปุ๊บ เป็นไงครับต่อไปครับไล่ไปดูครับ คนในกลุ่มเป็นไงครับเป็นบุคคลที่ทำสมาธิฌานครับ เป็นบุคคลที่ทำสมาธิฌาน เป็นบุคคลที่ทำสมาธิฌาน เสร็จแล้วเราเลื่อนไปแล้วครับโอเคจุดเนี้ยครับตั้งแต่ตรงนี้ไปตั้งแต่พระโสดาบันไปนะหายากละไม่เป็นไรเราข้ามไปเลยครับ เราเอาง่ายๆครับดูเห็นนะครับ ปุ๊บถามว่าคนในกลุ่ม เป็นบุคคลที่ ให้ธรรมทานไหมครับ
ให้ครับ
ให้ธรรมทานนะครับตรงนี้นะครับ ให้ธรรมทานด้วยนะครับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือพี่เลี้ยงหรือ ผู้ฝึกให้ธรรมทานเป็นยังไงบ้างครับ ให้ธรรมทานได้อย่างไรบ้างครับ ทราบไหมครับ
เอาเคสของตัวเองมาบอกให้คนอื่นรู้
คือ
มา เป็น
ใช่ครับอันนั้นก็มีส่วนถูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเรื่องของตัวเองที่เอามาแชร์เป็นธรรมทานให้คนอื่นรู้หรือการส่งการบ้าน หรือการส่งการบ้านนั่นเองครับเป็นธรรมทานอย่างง่ายนะครับเพราะผู้อื่นพอมาอ่านการบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันมีกรณีเคสนี้อย่างด้วยคนนี้ปฏิบัติแล้วมันเป็นอย่างนี้อยู่ด้วย ก็คือผู้ฝึกก็ให้ธรรมทานด้วยเช่นกัน ผู้สอนก็ให้ธรรมทานด้วยเช่นกันนะครับ ฉะนั้นนะครับมีตัวนี้ด้วยปุ๊บถามว่าจำนวนคนครับมากกว่า4คนหรือเปล่าครับ เจาะจงบุคคลหรือเปล่าครับ
มาก
ไม่เจาะจงนะครับ
ไม่เจาะจงครับ
แทบจะเป็นสาธารณะนะครับกลุ่ม ทิปครับเปิดกว้างเลยนะครับเปิดกว้างฉะนั้นมันกลายเป็น สังฆทานด้วยนะครับ มันกลายเป็นสังฆทานด้วย มันกลายเป็นสังฆทานด้วย เอาแค่นี้ครับแค่นี้ไม่ต้องเห็นคือเราพาทิพย์ไปทำบุญแล้วส่วนเนื้อหาที่เราไปทิพย์ไม่ต้องไม่บอกไม่เจาะจงนะครับไม่เป็นไรครับเราเอาแค่นี้ก่อนครับ โอเคครับมีอะไรบ้างครับ ให้ธรรมทานนะครับเอาข้าวนะครับให้ธรรมทาน 4 3 8 4นะครับ บวก 8 1 9 2ไม่ใช่ของผมเขียนผิดครับ
สังฆทาน
บวกสังฆทานนะครับสังฆทาน 4 0 9 6ครับบวก อะไรครับ บวกคนทำฌานครับ
บวก 32ครับคนทำฌาน
บวก 32บวกคนละ
บวก4 บวก2
บวก
รักษาศีล 8
4 บวก 2นะครับได้
2
เท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมกดเครื่องเลขครับ 16384บวก4096บวก32บวก4บวก2กำลังทานนะครับได้20518ครับ การทำทานนะครับ อันนี้อภัยทานไม่เป็นไรครับเราดูแค่นี้ครับการทำทานกับคลิปนี้นะครับกับคลิปนี้นะครับ เราได้อานิสงส์คูณเข้าไปนะครับ 20,518 เท่าครับ ซึ่งผม พิจารณาดูแล้วครับ ไม่มีเยอะกว่านี้แล้วครับเพราะว่าเราหาพระโสดาบันไม่ได้แล้วหาพระอริยะที่อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว แล้วก็เป็นยังไงครับอันนี้เราแค่ทำกับกลุ่ม อันนี้เราแค่ทำกับกลุ่มนะครับ อันนี้เราแค่ทำกับกลุ่ม ดูนะครับเราแค่ทำกลุ่มเปลี่ยนสีอันนี้เราแค่ทำกับกลุ่ม เราแค่ทำกับกลุ่มนะครับ กลุ่มไปทำอะไรต่อครับ กลุ่มไปทำอะไรต่อครับกลุ่มพาไปทำบุญ ที่วัดง่ายๆนะครับกลุ่มพาไปทำบุญที่วัดนะครับ ผม เลือกออกมาอีกครับกลุ่มพาไปทำบุญที่วัด ก็คือทำทานกับคน มีศีล227กลุ่มพาทิพย์ไปทำบุญที่วัดนะครับ พอพาทิพย์ไปทำบุญที่วัด แล้วก็สอน ธรรมะ สอนธรรมะนะครับดูนะครับสอนธรรมะอีก ให้กับ เป็นไงครับพาไปทำบุญที่วัดทำ
ในกลุ่ม ครับ
เราก็อาจจะมีบริจาคเงิน สำหรับบำรุงทะลุบำรุงค่าน้ำค่าไฟ ให้กับที่วัดนู่นนี่ครับมีวิหารทานนะครับ วิหารทาน แล้วก็มีพาไปถวายสังฆทาน อีกนะครับอันนี้เอาเฉพาะทานอย่างเดียวนะครับเอาเฉพาะทานอย่างเดียว มาพาไปถวายสังฆทานอีกนะครับ พาไปถวายสังฆทาน โอเค เราทำเองครับเราได้ตรงนี้ละจากนั้นนะครับกลุ่มก็ไปทำต่อครับกลุ่มได้ตรงไหนบ้างครับ1 6 3 8 4บวก 8 1 9 2บวก 4 0 9 6บวก16นะครับ
409 16
บวก16แล้วก็ กลุ่มเดี๋ยวนะครับผมลืมไปกลุ่มมีเลี้ยงพระใช่ไหมครับแล้วก็กลุ่มมีเลี้ยงอาหาร เช้าอาหารเย็นเลยคือกลุ่มเลี้ยง อาหารด้วยครับ
เลี้ยงคนปะ
ล้างเลี้ยงคนนะครับเลี้ยงคนปุ๊บตรงนี้อ่ะ
ค่ะ
มี ให้ทานกับคนได้ฌานด้วย ใช่ไหมครับเพราะว่ากลุ่ม คนในกลุ่มเป็นกลุ่มผู้ปฏิบัติก็บวกไปอีก32นะครับ อันนี้คือตัวเลขหรืออะไรพวกนี้ครับที่ทำให้ดูว่าให้เห็นภาพกำลังบุญแต่เราอย่าไปยึดติดกับตัวเลขนะครับว่าเอ้ยมันจะต้องได้ตรงนี้เป๊ะๆนะครับคือผมมาให้ดูว่าอานิสงส์ของการทำบุญทำทานนะครับ ของการทำทานกับเนื้อนาบุญที่ดีนะครับเป็นยังไงครับ กับผู้ทำฌานผู้ทำฌานก็รักษาศีลไหมครับรักษานะครับ ดังนั้น ก็บวกไปอีก2นะครับก็บวกไปอีก2เนี่ยครับประมาณนี้ครับคร่าวๆครับผมเดี๋ยวผมกดเครื่องเลขแป๊บนึงครับ ผมกดเครื่องเลขแป๊บนึงครับ16384บวก8192บวก4096บวก10บวก32บวก2กลุ่มเอาไปทำต่อนะครับก็คือ2นะครับ2 8 7 2 2เนี่ยครับคือกลุ่มเอาไปทำต่อนะครับ กลุ่มเขาไปทำต่อครับ คือกรณีเวลาเราเอาไปทำทานไปทำสังฆทานที่วัดหรืออะไรพวกนี้เราไม่รู้ครับว่าเขาเอาเงิน หรือเอาของที่เราใช้ครับ ไปทำอะไรต่อ หรือเอาปัจจัยที่เราถวายไปทำอะไรต่อแต่กรณีนี้เรารู้ครับ เรารู้พอเรารู้เสร็จปุ๊บเนี่ยครับอันดับแรกครับที่เราไป ทำทานไปแล้วนะครับ เนี่ยครับเราได้แน่ๆแล้วตรงนี้ เราได้แน่ๆแล้ว ปุ๊บเนี่ยจากนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ครับ เอาไปทำต่อนะครับ เรา มีส่วนร่วมอยู่ในตรงนี้นะครับ เรามีส่วนร่วมอยู่ในตรงนี้ครับ ฉะนั้นนะครับ การทำบุญ กับ กลุ่มนะครับการทำบุญกับกลุ่มนะครับการทำบุญกับกลุ่มจะได้เท่าไหร่ครับบวก ต่อไปนะครับ บวก2 0 5 1 8ครับ4 9 2 0 4 4 9 2 0 0นะครับ240ครับ 4 4 9 2 4 0 9 2 4 0ครับ เนี่ยครับเป็นกำลังบุญที่มันได้มากกว่าปกติครับ มันได้มากกว่าที่เราจะไปทำทาน หรือสังฆทาน ตามที่ต่างๆตามปกตินะครับอันนี้คือเป็น เนื้อนาบุญเราดูเนื้อนาบุญ กันเน้นๆเพื่อที่จะส่งผลนะครับเพราะว่าเราเรียนมาแล้วเรารู้ใช่ไหมครับว่าการทำกับเนื้อนาบุญ ที่ดีมันส่งผลที่ดีขนาดไหนนะครับขนาดไหน ฉะนั้นนะครับ มันเป็นบุญหรือเป็นทานที่ผมจะแนะนำทุกท่านเลยครับต้นปีครับ ต้นปี แนะนำให้ทุกท่านนะครับ ร่วมบุญกันแต่แล้วแต่ศรัทธาเลยครับแล้วแต่ศรัทธา พอ ได้มากน้อยน้อยหรือท่านใดศรัทธาน้อยไม่ศรัทธานั้นอันนั้นไม่เกี่ยวกับผมแล้วครับอันนั้นครับเป็นผมแค่มาแนะนำทุกท่าน ว่าถ้าเป็นปีใหม่นะครับ ถ้าเป็นตัวผมเองนะครับ ก็ถ้าผมจะทำบุญอะไรสักอย่างครับผมจะทำบุญนี้ครับ ผมทำบุญกับตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ แล้วผมแนะนำทุกท่านเสร็จปุ๊บผมก็ทำเลยนะครับเดี๋ยวกดโอนเลยตรงนี้นะครับ 1 2 2 1 2 0แล้วก็ 5 4 1 5นะครับ ผมก็กดโอนมาเลยตรงนี้นะครับ ก็ทั้งผม ทั้งครอบครัวผมภรรยาพ่อแม่ พี่น้องทั้งหลายนะครับที่ร่วมบุญตรงนี้ครับ ร่วมบุญ ปีใหม่นะครับร่วมบุญปีใหม่ร่วมบุญทิพย์นะครับปีใหม่ ก็โอนมาตรงนี้เลยครับ ผมทำก่อนหน้านี้ผมก็ทำไปแล้วแต่ปีนี้ครับผมจะเริ่มต้นด้วยการทำบุญที่มันมีกำลังมาก กับกลุ่มเลยนะครับ เราไม่สนใจนะครับว่าอะไรครับ ฉะนั้นผมเห็นว่ามันดีนะครับผม ทำเลยครับผมบอกเสร็จปุ๊บ ผมก็ โอนเลยนะครับ นี่ครับ แล้วแต่ท่านนะครับที่เข้ามาฟังคลิปในซูมปัจจุบันก็ดี ในที่ฟังย้อนหลังกับ YouTube ก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาวันนี้ครับไป อัพที่ YouTube นะครับอยู่ในกลุ่ม อยู่ใน <coughs> เกร็ดเล็กๆน้อยๆชาวพุทธนะครับเป็นช่องของผม ก็ เนี่ยครับ แล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณานะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ถ้าจะ ให้เริ่มนะผมก็แนะนำตรงนี้แล้วแต่นะครับ5 บาท10 บาท แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับก็เป็นสิ่งดีๆที่ ผมแนะนำให้ทุกท่านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านที่เข้าอยู่ในซูมก็ดีหรือเพิ่งเข้า หรือเพิ่ง เห็นจากใน YouTube ก็ดีนะครับเดี๋ยวผมใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้วยนะครับลิงก์ของกลุ่มไว้ใต้ YouTube นะครับท่านที่เข้ามาทีหลังนะครับ ก็
เรียบร้อยแล้วครับสาธุครับ
ปี ใหม่นี้ อนุโมทนาสาธุนะครับปีใหม่นี้นะครับสิ่งที่ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆแล้วก็ทำกันนะครับไม่มีการบังคับไม่มีการอะไรกันทั้งสิ้นนะครับผม แนะนำอย่างเดียวนะครับแล้วผมก็ ทำของผมนะครับเพราะว่า เราเห็น ทำแล้วเราเห็นผลกันชัดๆอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไป พึ่ง ขอนู่นขอนี่ขอนั่นครับการขออย่างเดียวมันไม่การขออย่างเดียวแล้วไม่ทำนะครับ ไม่เกิดประโยชน์ครับ ยังไม่เกิดประโยชน์นะครับ ฉะนั้น ถ้าบุญหรือผลบุญที่เราจะได้ในอนาคตหรือในปัจจุบันก็ดีนั่นหมายความว่าอดีตเราเคยทำเหตุตรงนี้มาแล้วครับ ถ้าเราไม่ทำครับจะไม่มีบุญใดมาส่งผลเลยครับไม่มีบุญฟรีหรือยืมอนาคตบุญมาไม่มีนะครับ สิ่งที่มาทำให้เราอยู่ดีกินดีในปัจจุบันสิ่งที่ทำให้เรา สามารถใช้ชีวิตได้ดีในปัจจุบันมีกัลยาณมิตรที่ดี มี เจอนู่นเจอนี่อะไรดีๆที่มันเข้ามาหาเราในปัจจุบันครับนั่นคือ อดีตนี่ครับเราสร้างเหตุที่ดีไว้นะครับเราสร้างเหตุที่ดีไว้ นะครับ ถ้าเราอยากให้ อนาคตเรามีเหตุหรือปัจจัยที่ดีนะครับ เพิ่มเติมให้อนาคตเราสบายนะครับ ก็พิจารณากันเอาเองได้เลยนะครับก็ สำหรับซูมเนี่ยครับ ก็เป็นซูมแนะนำการทำบุญปีใหม่ครับสำหรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาฟังนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังย้อนหลังใน YouTube ด้วยนะครับ ก็ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านแล้วก็สวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขตลอดเจริญยิ่งขึ้นตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
สาธุสาธุสาธุครับเช่นกันครับพี่เอ็ม
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่แนะนำสิ่ง
สาธุจ้า
ดีๆมาตลอดครับ
ค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ
สาธุค่ะ